ก่อนเลือกซื้อประกันสุขภาพนะคะ คุณต้องรู้ 4 ข้อนี้ก่อนนะคะ ในการที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อประกันสุขภาพขึ้นมาสักเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ เราต้องทราบก่อนนะคะว่าประกันสุขภาพนะคะมันคืออะไร ให้ความคุ้มครองแบบไหน เบิกค่ารักษาพยาบาลเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเราตรวจเจอโรคร้ายนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเรานอนผ่าตัดในโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าประกันสุขภาพนะคะ มันคืออะไรนะคะหนึ่งก็คือว่าข้อดีของการทำประกันสุขภาพนั่นเองนะคะ ในกรณีที่ว่าเราตรวจเจอโรคร้ายใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้สิทธิ์รักษาโดยตรงนะคะจากประกันสุขภาพที่เราได้ทำไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะสามารถเคลมง่ายนะคะ ลดการซับซ้อนในการที่จะเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลนั่นเองนะคะ แล้วก็ สามารถเลือกได้นะคะ เป็นเฉพาะกรณีนะคะว่าเราเฉพาะเลือกเฉพาะที่เป็นผู้ป่วยใน IPD ก็คือ non admit รักษาตัวในโรงพยาบาล หรือว่าจะเป็นเฉพาะผู้ป่วยนอกนะคะ ก็คือ OPD หาคุณหมอเสร็จรับยากลับบ้านนั่นเองนะคะ และอีกที่สำคัญเลยนะคะว่า ประกันชีวิตนะคะ ก็ยังสามารถพ่วงอยู่ในประกันสุขภาพได้นั่นเองค่ะ เราก็สามารถเลือกความคุ้มครองชีวิตของเราได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ2ก็คือว่าข้อจำกัดของประกันสุขภาพนั่นเองนะคะ ประกันสุขภาพไม่ได้ออกแบบมาให้มีผลตอบแทนใด ๆ เลยนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะไม่ได้ใช้สิทธิในการรักษาพยาบาลนะคะ หรือว่ามีการเจ็บไข้ในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนอะไรเลยนะคะ 3 ก็คือว่าประกันสุขภาพลดหย่อนภาษีนะคะ เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับผู้สำหรับที่วางแผนนะคะ ใช้สิทธิ์ในเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะนำมาเป็นสิทธิ์ลดหย่อนภาษีนั่นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องการให้ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เป็นภาระให้กับตนเองนะคะ แล้วก็ไปกระทบกับเงินเก็บของเราที่เก็บไว้ใช้ในอนาคตนั่นเองนะคะ 4 ก็คือว่าประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนั่นเองนะคะ ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะคะ ก็คือเน้นคุ้มครองวงเงินที่สูงนะคะ แล้วก็จ่ายตามความคุ้มครองจริงที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์นั่นเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องแยกเป็นหมวดหมู่เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะต่างจากประกันสุขภาพแบบเดิมนะคะ ที่แยกเป็นหมวดหมู่ในเวลาที่เรา เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งแบบนั้นนะคะ บางทีนะคะอาจจะมีส่วนต่างในค่ารักษาพยาบาลทำให้เรานะคะต้องจ่ายเงินเพิ่ม ในการรักษาพยาบาลในแต่ละครั้งนั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพนะคะ คุณต้องรู้นะคะ 4 ข้อนี้นะคะ เพื่อใช้ประกอบในการตัดสินใจนะคะ และเราก็จะได้เลือกซื้อประกันสุขภาพ ได้ตามความต้องการของเรานั่นเองค่ะ